Messing with my head again. You had your heart set on me. But these feels, they come and go, and they come so easily. Tell me what it is about you that I can't forget. But you break.
สวัสดีครับผม สวัสดีครับพบผมเซลล์ใหญ่นะครับเหมือนเดิมนะครับกับ อีซูซุออนไลน์ by เซลล์ใหญ่นะครับหรือถ้าเป็นทาง YouTube เพียงพิมพ์คำว่า Isuzu ใหญ่บางพลีก็จะเจอช่อง YouTube นี้เลยนะครับมีวิดีโอมากมายให้ลูกค้าหลาย ๆ ท่านได้ชมดูกันก่อนนะครับอีซูซุสุวรรณภูมิมอเตอร์นะครับที่เซลล์ใหญ่อยู่นี้มาได้ 3 ทางนะครับไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ทางบางปู บางพลีหรือแพร่กษานะครับจะอยู่ตรงจุดกึ่งกลางพอดีถ้าลูกค้ามาไม่ถูก add ไลน์เซลล์ใหญ่ได้เลยครับเดี๋ยวเซลล์ใหญ่ส่งพิกัดให้ได้เลยโอเคครับมาวันนี้นะครับผมมีอีกหนึ่งรุ่น1คันนะครับต้องบอกเลยว่าทุกครั้งนะครับที่ผมล้างรถเพื่อจะรอปล่อยในวันพรุ่งนี้นะผมก็จะถ่ายวิดีโอเก็บไปให้ดูนะครับอาจจะซ้ำรุ่นซ้ำอะไรบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับเรามาดูกันว่าวันพรุ่งนี้ออกรถรุ่นไหนกันบ้างอย่างด้านหลังผมครับตัวนี้เป็นรุ่นขายดีนะครับเป็น4ประตูยกสูงรุ่นอะไรไปดูกันเลยครับ ต้องบอกเลยนะครับว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีมากครับเพราะว่าเป็นรุ่นแรกที่เป็นเบาะหนังให้ด้วยและมีแอร์หลังให้ด้วยนะครับผมส่วนรุ่นที่ไม่มีแอร์หลังและเป็นเบาะผ้านั้นจะเป็นรุ่น LDA นะครับตัวนี้เป็นรุ่นเกรด Z เลยสวยงามมากๆครับได้ไฟโปรเจคเตอร์ LED แบบนี้สวยงามพร้อมไฟตัดหมอกและไฟเลี้ยวเป็นแนวตั้งที่อยู่ด้านข้างแบบนี้เลยนะครับล้อแม็กเนี่ยจะเป็นแม็กขอบ 18 นิ้วเป็นสีเงินทั้งหมดเลยแบบนี้นะครับผมเป็นขอบ 18 นิ้วนะครับถ้าเป็นรุ่น LDA เนี่ยจะเป็นขอบ 17 นิ้วซึ่งจะได้ใหญ่มากกว่าเดิมครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะครับที่ผมบอกว่าภายในต่างกันตรงไหนบ้างนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับเรามาดูภายในกันนะครับภายในของตัวเกรด Z และ LDA ต่างกันอย่างไรนะครับอย่างแรกเลยนะครับผมพวงมาลัยครับตัวนี้พวงมาลัยจะหุ้มหนัง นะมี multifunction ด้านซ้ายและ cruise control ด้านขวา นะครับอย่างที่2นะครับผมอย่างที่2ตัว Z นะครับเกรด Z จะเป็นเบาะหนังแบบนี้ให้แล้วนะครับนี่สวยงามแบบนี้เลยครับ นี่นะเบาะหนังแบบนี้สวยงามเลยนะครับรุ่นนี้จะมีอยู่2เกียร์นะครับจะมีเป็นเกียร์กระปุกแบบนี้และเป็นเกียร์ออโต้นะครับเลือกได้นะครับว่าลูกค้าอยากจะได้เป็นชุดเกียร์แบบไหนนะครับแล้วมาดูกันด้านหลังบ้างครับด้านหลังนะครับผมพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างกว้างนะครับตรงกลางนะจะมีเป็นที่วางแขนแบบนี้ให้ด้วยนะครับเผื่อวางแก้วน้ำและเท้าแขนเวลาขับหรือว่านั่งไปไกลๆนะครับนอกจากนั้นครับด้านตรงกลางคอนโซลกลางนะครับตัวนี้จะมีเป็นที่ชาร์จโทรศัพท์ให้ด้วยเป็น USB แบบนี้นะครับและพร้อมกับแอร์หลังด้วยนั่งท่านหลังแล้วมีความร้อนนะครับผมตัวนี้เราเปิดแอร์ได้เลย โอเคครับเดี๋ยวผมพามาดูด้านหลังบ้างนะครับผมด้านหลังนะครับ กันชนหลังจะ slope ไปตัว body เลยนะครับจะไม่แยกชิ้นส่วนนะตัวนี้จะเป็นรูปเดียวกันนะครับแบบนี้นะแล้วก็จะมีโลโก้ Z แบบนี้ให้นะครับเพื่อแบ่งแยกรุ่นนะครับว่าเป็นรุ่นอะไรนะถ้าเป็นรุ่น LDA จะไม่มีโลโก้นี้นะครับและรุ่นใหม่ของ Isuzu ทุกรุ่นนะครับเราจะมาพร้อมกับกล้องถอยหลังนะครับและหน้าจอ7นิ้วเวลาถอยหลังก็จะเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้าได้มากขึ้นนะครับมีกล้องถอยหลังแบบนี้ด้วย แบบนี้นะครับ ไฟเป็น LED นะครับด้านหลังต้องบอกเลยนะครับว่าไฟเป็นที่ต้องการมากนะครับก็ถ้าใครออกรถไปแล้วอยากจะติดอุปกรณ์เพิ่มเติมในการล็อกฝาท้ายก็บอกเซลล์ใหญ่ได้เลยครับและตัวรถยกสูงนะครับเซลล์ใหญ่นะสูง173เซนติเมตรนะครับถ้ามายืนอยู่เทียบกับตัวรถแล้วเนี่ยความสูงก็จะอยู่พอๆกันเลยนะแบบนี้นะครับถ้าใครดูแล้วว่าเฮ้ยมันสูงเกินหรือเตี้ยเกินเนี่ยก็สามารถไปปรับแต่งโหลดเพิ่มเติมหรือจะไปเปลี่ยนล้อแม็กก็ได้นะครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับรถนะ4ประตูยกสูงเกรด Z นะครับถ้าท่านใดสนใจรถรุ่นนี้นะครับเกรด Z หรือจะเป็นเกรดอื่นก็แล้วแต่นะครับไม่มีปัญหานะครับสำหรับเกรด Z นะครับผมมีโปรโมชั่นให้ลูกค้านะครับผมปกติแล้วเนี่ยตัวนี้จะใช้เงินดาวน์อยู่ที่ 100,000 บาทนะครับแต่ตอนนี้เป็นโปรโมชั่นพิเศษครับดาวน์เริ่มต้นเพียง 49,900 บาทเท่านั้นครับถ้าลูกค้าอยากจะได้แต่งแบบไหนเพิ่มเติมก็สามารถบอกเซลล์ใหญ่ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามเซลล์ใหญ่มานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง YouTube ด้วยและ Facebook ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าเรามีคลิปวิดีโอรีวิวรถรุ่นไหนอยู่คอยติดตามได้เลยครับผมสวัสดีครับ